เห็นค่ะ
ครับ
ขอบคุณพระเจ้าครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการนมัสการวันนี้นะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์พี่น้องมีความสำคัญยิ่งนะครับสำหรับชีวิตของเราเพราะว่าจะส่งผลต่อการดำเนินชีวิต แล้ว การอัศจรรย์ต่างๆเกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นผ่านชีวิตของเราผ่านการอธิษฐานในพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องเรามีคำพยานมากมายทีเดียวนะครับในเรื่องเหล่านี้ครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับน้องอังนะครับที่ช่วยอ่านพระวจนะคำของพระเจ้าวันนี้นะครับในพระธรรม1ทิโมธีบทที่5วันนี้ข้อ17ถึงข้อที่20นะครับ17ถึง20นะครับขอพี่น้องเราสงบใจนะครับ พระเจ้าบิดาถวายสาธุการแด่พระองค์ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันบริสุทธิ์วันนี้ที่เราอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระองค์เพื่อฟังถ้อยคำที่พระองค์จะทรงสอนเรา ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดเผยและสำแดงให้ถ้อยคำของพระองค์ ใน ที่พระองค์ทรงผ่านผู้รับใช้ของพระองค์นั้นเป็นสิ่งอัศจรรย์ในชีวิตของข้าพระองค์พระองค์เจ้าข้าเป็นถ้อยคำที่อัศจรรย์ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราทั้งหลายทุกคนและเพื่อเราจะดำเนินอยู่ในทางของพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ครับพี่น้องครับวันนี้ เรามาถึงเกือบช่วงสุดท้ายของบทที่5นะครับเราเห็นว่าพระวจนะคำของเจ้าใน1ทิโมธีนะครับที่ concept นะครับเป็นหัวข้อหลักเลยนะครับในพระธรรม1ทิโมธีก็คือเป็นพระธรรมที่ พูดถึงแผนงานของพระเจ้านะครับเป็นแผนงานของพระเจ้าที่ทรงจัดไว้สำหรับคริสตจักร พระธรรม1ทิโมธีนะครับเป็น แผนงานของพระเจ้านะครับที่ จัดการหรือว่าจัดการไว้สำหรับงานสำหรับคริสตจักรนะครับเพื่อให้คริสตจักรนะครับได้ดูแล เอาเป็นแบบอย่างนะครับเป็นแนวทางในการทำงานนะครับดังนั้นพระธรรม1ทิโมธีนะครับจะกล่าวถึงแผนงานบริหารคริสตจักรนะครับเป็นแผนงานการบริหารงานคริสตจักร นะครับแล้วซึ่งพูดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่บทที่1นะครับเราเห็นว่า แผนงานของพระเจ้านั้นประเสริฐล้ำลึกจริงๆนะครับแล้วช่วงนี้เรามาถึง พูดถึงการที่ สำหรับผู้ปกครองนะครับหรือผู้นำของคริสตจักรแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อวานนี้ก็พูดถึง การดูแล หญิงม่ายนะครับการบริหารจัดการนะครับผู้หญิง ม่ายนะครับหญิงม่ายคนที่เราต้องให้เกียรตินะครับแล้วโดยเฉพาะผู้ที่ต้องดูแลเอาใจใส่คริสตจักรนะครับ ครับวันนี้หัวข้อเรื่องนะครับวันนี้ผมให้ชื่อว่า ให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้า ให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้า สำหรับ หัวข้อเฝ้าเดี่ยววันนี้ นะครับ ให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้านะครับ พระวจนะคำของเจ้าในช่วงนี้ครับจะพูดถึง ผู้รับใช้ของพระเจ้า พระธรรมของเจ้าเริ่มต้นจากการ พูดว่า จงถือว่าผู้ปกครอง ที่ดีนั้นสมควรได้รับเกียรติสองเท่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ปกครองที่เทศนาและสั่งสอน พี่น้องครับคริสตจักรของเรานะครับมีผู้นำนะครับมีศิษยาภิบาล ผู้ปกครองคริสตจักรและผู้นำการนำของคริสตจักรหลาย ระดับด้วยกันนะครับโดยแล้วแต่พระเจ้าทรงเลือกและเรียกเรามาในการรับใช้ปฏิบัติพระเจ้า ในคริสตจักรแล้ว ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับคริสตจักรของเรานี่ สำหรับคนที่มารับใช้นี่เป็นการทรงเรียกของพระเจ้าส่วนตัวจริงๆโดยตรงนะครับแล้วเราจะเห็นว่า ในการรับใช้ในงานของคริสตจักรนะครับ ไม่ใช่เราเลือกคนที่ เหมือนแนวทางของโลกหรือค่านิยมของโลก นะครับซึ่งส่วนใหญ่ ถ้าเป็นค่านิยมของโลกเราก็จะเลือกคนที่ต้องการศึกษาสูงนะครับหมายถึงว่าหน้าตาดีมีเกียรติหรือว่าร่ำรวยฐานะดีนะครับและส่วนเลือกเหล่านั้นนะครับ แต่ของเราเลือกนะครับคนที่พระเจ้าทรงเลือกจริงๆนะครับและพระเจ้าทรงให้มารับใช้ปฏิบัติพระเจ้าโดยการเจิมของพระเจ้าจาก การรับใช้นะครับพี่น้องครับโดยการเจิมของพระเจ้านั้นนะครับไม่ได้หมายความว่า คน ฐานะนะครับมีตำแหน่ง คนที่รูปร่างดีหรืออะไรแบบระดับนี้นะครับไม่สมควรได้รับ ได้ สำหรับการรับใช้แต่พระเจ้าไม่ได้ทอดพระเนตรในสิ่งเหล่านี้นะครับ ภายนอกแต่สำคัญที่สุดคือการเจิมนะครับซึ่งอยู่ภายในชีวิตของเรา การเจิมพี่น้องที่อยู่ภายในชีวิตของเรานะครับที่แสดงออกมาสำหรับการรับใช้พระเจ้าผมต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ40 กว่าปีสำหรับคริสตจักรเหนือเกล้าของเรา พระเจ้าทรงเลือกและเรียกผู้รับใช้ของพระเจ้ามา รับใช้นะครับเขาเหล่านี้เป็นคนที่พระเจ้าทรงเจิมแต่งตั้งจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้รับการเจิมแล้ว การที่จะขึ้นอยู่ในการรับใช้ปฏิบัติพระเจ้านั้นยากมากๆเลยนะครับต้องสำหรับผู้ที่ได้รับการเจิมจริงๆแต่การเจิมนั้นนะครับพี่น้องครับเป็นการเจิมจากพระเจ้า และผมก็ขอกล่าวในที่นี้เลยว่าพี่น้องของเราในคริสตจักรนะครับพี่น้องเรามาทำงานถึงวันนี้ให้เรารู้ว่าเราเป็นผู้ที่พระเจ้าเจิม พี่น้องทุกท่านเลยนะครับ แล้วเรากำลังรับการเจิมนี้ในการที่จะให้ เรียนรู้ในการรับใช้ที่เจริญขึ้นต่อไปนะครับ แล้ว เราเริ่มต้นตรงนี้จงถือว่าผู้ปกครองนะครับของคริสตจักรขอบคุณเจ้าในคริสตจักรเราก็มีผู้ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ปกครองหลายท่านนะครับ แล้วยิ่งกว่านั้นก็คือผู้ปกครองในที่นี้ก็คือผู้รับใช้ด้วยนะครับ จงถือว่าผู้ปกครองที่ดีนั้นสมควรได้รับเกียรติสองเท่า ได้รับเกียรติสองเท่า ในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องผมอยากจะให้เราให้เกียรติผู้รับใช้ นะครับ ผู้รับใช้ก็คือมนุษย์คนหนึ่ง <laughs> นะครับซึ่งต้องดำเนินชีวิตตามปกตินะครับในชีวิตของเขาเขายังอยู่ในโลกนี้นะครับเพราะว่าปกติเวลาเราพูดถึงผู้รับใช้นี่ เรามักจะมีความคาดหวังสูงมากเลยนะครับผู้รับใช้โตต้องระดับ <laughs> เหมือนกับ ถูกต้องเลยครับจริงๆนั่นคือสิ่งที่เราคาดหวังว่าต้องเหมือนอย่างที่พระเจ้าทรงเลือกหรือผู้ที่พระเจ้า ทรงจัดการให้ เป็นผู้นำนะครับที่สามารถนำคริสตจักรได้ นะครับสามารถนำคริสตจักรได้ดูแลคริสตจักรได้ปกครองคริสตจักรได้อย่างสงบและได้รับเกียรติด้วยนะครับดังนั้นความคาดหวังของเราเองนะครับบางทีเราอาจจะผิดหวัง <laughs> นะครับในสถานการณ์และบางเหตุการณ์นะครับ ดังนั้นขอให้เรารู้ว่า อันดับแรกหน้าที่ของเราคือเราให้เกียรติผู้ปกครองคริสตจักรนะครับซึ่งจริงๆในคริสตจักรในที่นี้จริงๆตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นท่านอาจารย์เชิดชูเกียรตินะครับ ผู้ครองฉลองรัตน์นะครับผู้ครองนิตยาหรือพี่อีทของเรานะครับและจริงน้องนายนะครับและจริงผู้รับใช้อีกหลายท่านนะครับซึ่งชีวิตของท่านนี่ การเจิมในการปกครองดูแลคริสตจักรนะครับ เป็นผู้ที่ได้รับการเจิม แต่งตั้งให้ดูแลคริสตจักรนั่นคือผู้ปกครองนะครับดังนั้น เราในฐานะที่เป็น พี่น้องในคริสตจักรจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับเราต้องให้เกียรติผู้รับใช้นะครับ ให้เกียรติเราจะไม่ ตำหนิติ เตียนนะครับไม่ใส่ร้ายหรือว่าไม่ กล่าวโทษท่านเหล่านั้นนะครับ แต่สำคัญคือเราให้เกียรติท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงเลือกและเรียกท่านให้มาดูแลคริสตจักร งั้นสมควรที่เราจะให้เกียรติแล้วในพระวจนะคำของเจ้านี้บอกว่าต้องให้เกียรติสองเท่าด้วย สำหรับผู้ปกครองที่ เทศนาและสั่งสอน นะครับผู้ปกครองนะครับ ผู้ปกครองที่สามารถที่เทศนาด้วยเทศนาและสั่งสอนนะครับพี่น้อง สำคัญยิ่งเลยสำหรับคริสตจักรนะครับหายากมากนะครับ การเทศนานะครับในความหมายของการเทศนานี้เป็นการที่ เป็นการที่ผู้รับใช้ท่านนั้นนะครับประกาศพระวจนะคำของพระเจ้าให้ผู้ฟังหรือให้พี่น้องของเราทั้งหลายทุกคนนะครับมีความเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับเข้าใจในพระวจนะคำของพระเจ้าและ รับเอาถ้อยคำเหล่านั้นได้การเปลี่ยนแปลงชีวิต ในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้า โดยงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้รับใช้ของเจ้าเมื่อกล่าวพระวจนะคำของพระเจ้านะครับซึ่ง ผมแบ่งปันหลายครั้งนะครับเวลาการเทศนาก็ดีหรือในการสอนก็ดีนะครับ เขากำลัง กล่าวนะครับเป็นเครื่องมือของพระเจ้าที่จะ ให้พระเจ้าทรงระบายลมปราณของพระองค์ วิญญาณของพระองค์ระบายมาสู่ประชากรของพระองค์คือผู้ฟัง รับเอาพระวจนะคำของเจ้า นะครับ โดยการเป็นข่าวประเสริฐนะครับที่จะเข้ามีความรู้ความเข้าใจเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตนะครับส่วนการสั่งสอน ความหมายของการสั่งสอนนะครับเป็นการอธิบายความจริง นะครับ ในพระคัมภีร์หรือในพระวจนะคำของพระเจ้าเพื่อให้ผู้ฟังนะครับมีความเข้าใจในพระคัมภีร์มี อย่างลึกซึ้งบางทีถ้อยคำหรือเนื้อหาเหล่านั้นมันอาจจะยากนะครับแต่เมื่อมาเรียนนะครับ มาเรียนรู้นะครับมาเรียนพระวจนะคำของพระเจ้าผ่านการอาจจะเป็นคริสเตียนศึกษานะครับตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับเรามีระวี และคริสเตียนศึกษาซึ่งผู้นำหรือครูที่สอนนะครับและรวมถึงผู้รับใช้ของเจ้า ในการสั่งสอนถ้อยคำของเจ้า ระดับลึกนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็แบ่งปันกับพี่น้องนะครับว่าเราในฐานะที่เป็นคริสเตียนเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับเราต้องเรียนรู้นะครับที่จะ เอาจริงเอาจังกับพระวจนะคำของพระเจ้านะครับเหมือนอย่างที่พระวจนะคำของเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่10ข้อ10ที่กล่าวบอกว่า ถ้า ขวานนะครับ ถ้าขวานทื่อแล้วไม่ลับให้คมนะ คนใช้ก็ต้องใช้กำลังอย่างมากทีเดียวแต่โดยสติปัญญาจะทำให้งานสำเร็จนั่นหมายความว่าในการทำงานของผู้รับใช้ของเรานะครับเราต้อง ฝนนะครับ ฝนดาบฝนขวานให้คมลับเสมอ นะครับ จะเข้ามาในรูปแบบไหนทำยังไงครับสามารถที่จะนำพี่น้องของเราประชากรของพระเจ้านะครับให้ผ่านเหตุการณ์สถานการณ์ ไปสู่ความจริงแห่งพระคำของพระเจ้าได้นะครับข้อ18นะครับบอกว่าเพราะพระคัมภีร์เก่า ว่าอย่าเอาตะกร้อครอบปากวัว เมื่อมันกำลังนวดอยู่มันนวดข้าวอยู่และคนงานสมควรได้รับค่าจ้างของตน พี่น้องครับ การให้เกียรติสองเท่าในที่นี้นะครับ นอกจากท่าที นะครับคำพูด การแสดงออกนะครับ ควรจะมี ในพระวจนะคำของพระเจ้าสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับหรือแม้แต่สิ่งของนะ เราเห็นผู้รับใช้ท่านใดนะครับ ผู้ปกครอง ผู้นำนะครับเรามีสิ่งของนะครับที่จะมอบให้นะครับเรามีสิ่งใดเรามอบให้ดูแลเอาใจใส่ท่านโดยเพราะผู้รับใช้ของพระเจ้านะครับผมขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าทรงใช้ผมนะครับในที่ผมได้รับเงินเดือนจากระบบของราชการอยู่แล้วนะครับครั้งนี้ผมไม่ได้หมายความว่าผมปฏิเสธ สิ่งของที่คริสตจักรแต่ผมได้รับนะครับทางคริสตจักรดูแลเอาใจใส่อย่างดีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้จ่ายนะครับ ถึงแม้ว่าผมไม่ได้รับเงินเดือนแต่ทางคริสตจักรดูแลเอาใจใส่แต่ผมกำลังบอกกับพี่น้องว่าขอพี่น้องก็สังเกตนะครับผู้รับใช้ ผู้นำผู้ปกครองหรือผู้ที่รับใช้อยู่นะครับท่านใดนะครับ เราไม่ได้รับค่าใช้จ่ายหรือว่าไม่ได้รับค่าจ้างจากทางคริสตจักรนะครับแต่ขอให้พี่น้องช่วยสังเกตนะครับและเรามีอะไรเราก็นำสิ่งนั้นมอบให้นะครับสำหรับผู้รับใช้คนที่ทำงานในทุกระดับนะครับขอบคุณพระเจ้านี่เป็นท่าทีและสิ่งที่พระเยซูคริสต์และผู้รับใช้ของเจ้าและพระวจนะคำของเจ้าบอกว่าให้เราดูแลเอาใจใส่ ไม่ว่าจะเป็นด้านการให้กำลังใจและแม้กระทั่งในเรื่องของ สิ่งของ นะครับสิ่งของเล็กๆน้อยๆหรือแม้แต่ว่าจะเป็นข้าวของนะครับทรัพย์สินเงินทองนะครับที่ดูแลเอาใจใส่ผู้รับใช้อย่าให้ผู้รับใช้ต้องขัดสนนะครับโดยเฉพาะการให้กำลังใจนะครับหนุนใจนะครับที่ท่านจะมีกำลังในการรับใช้พระเจ้าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับผมต้องขอบคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องเหนือเกล้านะครับที่เอาใจใส่ผมอย่างดีเลยนะครับผมเจ็บป่วยผมดูแลหรือว่าผม นอกจาก จะเป็น ข้าวของนะครับสิ่งที่อาหารการกินหรือสิ่งต่างๆที่มอบให้นะครับก็จะเป็นกำลังใจนะครับผมขอบคุณพระเจ้าแล้วผมมั่นใจว่าพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านแน่ๆและขณะเดียวกันพี่น้องผมก็มั่นใจว่าพระเจ้าอวยพรพี่น้องที่ดูแลเอาใจใส่ ผู้รับใช้นะครับในทุกระดับและเอาใส่ใจใส่ซึ่งกันและกัน ขอบคุณพระเจ้านะครับหนุนใจนะครับไม่ว่าจะนำเป็นพิธีกรผู้นำในกลุ่มเซลล์การเยี่ยมเยียนนะครับท่านเจอรับการรับใช้เหล่านี้เราเจอเหตุการณ์ในสถานการณ์มากทีเดียวแต่พี่น้องครับพระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและโดยการเจิมทำให้เขาทั้งหลายเหล่านี้สามารถที่จะยืนหยัดอยู่ได้ต่อไป ครับสำหรับผู้ที่ยังคนทำบาปข้อ 20นะครับ ข้อ 19นะครับโทษ อย่ายอมรับคำกล่าวหาผู้ปกครองคนใด เว้นเสียแต่จะมีพยาน 2-3 คนพี่น้องในการกล่าวโทษนะครับหรือในการที่เราจะ ตำหนิติเตียนใครนะครับ เราอย่ารับ ทันทีทันใด นะครับแต่ผมก็หมายความว่าไม่ได้หมายความว่าผู้นำนะครับหรือผู้รับใช้นี้ใครติ ใครตำแตะต้องไม่ได้เลยแต่พี่น้องครับขอให้เรามีท่าทีนะครับอาการหนุนใจหรือในการที่ ให้กำลังใจกันและอาจจะให้ผู้นำนะครับเราอาจจะไม่เหมาะสมเราอาจจะไม่เหมาะสมกับแต่ก็มีผู้นำนะครับของคริสตจักรในระดับหนึ่งที่สามารถที่จะ ตักเตือนนะครับหรือว่ากล่าวได้พี่น้องครับ ดังนั้นไม่ได้หมายความว่าเราดีแล้วนะครับเรา 100% แล้วดีสุดที่สุดแล้วใครตำหนิแตะต้องเราไม่ได้ไม่ใช่ เรายอมรับนะครับในคำตักเตือนเหล่านั้นถึงแม้ว่าบางทีมีเหตุการณ์มีสถานการณ์นะครับเรายอมรับนะครับแต่พี่น้องครับขอให้พระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งตามหลักการของพระวจนะคำของพระเจ้าซึ่งถือว่าเป็นกฎเกณฑ์ของพระคัมภีร์ซึ่งคริสตจักรต้องยอมรับก็คือในการตำหนิกล่าว ตักเตือนนะครับควรจะมีพยานที่รู้เห็นในเหตุการณ์ต่างๆ 2-3 คน นะครับอย่ารีบร้อนนะครับแต่ควร 2-3 คน ดังนั้นในคริสตจักรของเรานะครับขอบคุณเจ้าเราหนุนใจให้พี่น้อง นะครับรับใช้ปฏิบัติพระเจ้าแต่ขณะเดียวกันในการกล่าวโทษอะไรถ้ามีปัญหานะครับเราก็ให้ผู้นำอีกระดับหนึ่งนะครับเข้ามาคุยแต่ในการคุยหรือในการกล่าวโทษหรืออะไรนะครับต้องควรมีพยาน 2-3 ปาก นี่คือหลักการของพระคัมภีร์นะครับซึ่งจะทำให้เราเองรอบคอบขึ้นนะครับเราไม่กล่าวลอยๆโดยที่ปราศจากหลักฐานหรือความจริงแต่ถึงแม้ว่า ไม่ไล่หลาย 2-3 คนอาจจะไม่มีตรงนั้นนะครับถ้าเกิดว่า เราเองนะครับ ผู้รับใช้ ผู้ปกครองผู้นำนะครับเมื่อได้รับการตักเตือนแล้ว เราต้อง ยอมรับการตักเตือนเหล่านั้น ขอบคุณพระเจ้าและข้อ 20 นะครับสำหรับผู้ที่ยังทำบาป จงกล่าวเขานะครับจงว่ากล่าวต่อเขาต่อหน้าคนทั้งปวงเพื่อผู้นั้นจะเกรงกลัว ในการรับใช้พระเจ้าพี่น้องโดยเฉพาะผู้นำนะครับในระดับสูง นะครับถ้ายังทำบาปอยู่ยังประพฤติอยู่แล้วมีพยานกล่าวชัดเจนตรงนี้นะครับ ยังไม่กลับใจใหม่นะครับก็อาจจะต้องมีการกล่าว ตำหนิติเตียนต่อหน้า นะครับต่อหน้าหลายๆคนเพื่อคนนั้นคนทั้งหลายที่ได้ยินหรือแม้แต่ตัวเขาเองครับจะยำเกรงและกลัวเกรงไม่กล้านะครับในการทำบาปเหล่านี้ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับ การเฝ้าเดี่ยววันนี้นะครับใน1ทิโมธี บทที่5ข้อ17ถึง20หัวข้อเรื่องก็คือให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้า ให้เราให้เกียรติผู้รับใช้ของเจ้าการให้เกียรติผู้รับใช้ก็คือให้เกียรติพระเจ้านั่นเองนะครับ L1 ข้อ1นะครับ L1 ข้อ1เราให้เกียรติผู้รับใช้ของพระเจ้า โดยการนะครับ ด้วยท่าทีหนุนใจนะครับโดยท่าทีที่เราเชื่อฟังนะครับ ท่าทีการเชื่อฟัง และโดยเพราะการที่เราให้ สนับสนุนทรัพย์สินของเงินทองด้วยนะครับในการที่เพื่อผู้รับใช้นะครับจะได้มีกำลังใจเขาจะต้องใช้จ่ายเหล่านั้นในการดูแลครอบครัวและในการดำเนินชีวิต L1 ข้อ2นะครับ เราให้เกียรติพระเจ้านะครับโดยการ ดูแลนะครับและสนับสนุนงานของท่านนะครับ อย่าไปปฏิเสธหรือไปตำหนิแล้วว่าอย่างกำลังคนกำลังทำงานอยู่ครับว่า ในพระเจ้าคำของพระเจ้าบอกว่าอย่าเอาตะกร้อครอบ ปากวัวเมื่อมันกำลังนวดข้าวอยู่คนงานควรจะได้รับค่าจ้างของตนนะครับถ้าทางคริสตจักรนะครับเราเห็นว่าคนนี้สมควรนะครับได้รับ สิ่งของค่าจ้างนะครับทางคริสตจักรนะครับก็จะสนับสนุนนะครับ จะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับและพี่น้องท่านอื่นนะครับอาจจะมีสิ่งของที่ช่วยดูแลด้วย แล้ว L1 ข้อ3นะครับ L1 ข้อ3ก็คือ ให้เราใช้พระวจนะคำของพระเจ้าเป็นมาตรฐาน ในการรับใช้ ให้เราใช้ พระวจนะคำของเจ้าให้เป็นมาตรฐานสำหรับการรับใช้นะครับนั่นก็คือ ในการทำงานอย่ายอมรับในการตักเตือนนะครับกล่าวโทษทันทีแต่ควรจะมีพยาน 2-3 คนนะครับรวมไปถึงคนที่ทำบาปอยู่นะครับยังไม่กลับใจนะครับถ้ายังทำอยู่เรื่อยๆอาจจะต้องถูกตักเตือนต่อหน้า คนอื่นด้วยนะครับเพื่อจะได้กลับใจใหม่จริงๆครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ พระเจ้าอวยพรครับ
เอเมน ขอบพระคุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะคำในเช้าวันนี้ ที่กำลังสอนเรานะคะและเตือนเราเรื่องการ ให้เกียรติผู้รับใช้ของพระเจ้านะคะ ที่เราจะมีท่าทีในการเชื่อฟังและสนับสนุนดูแลฝ่ายกายภาพของผู้รับใช้ผู้ปกครองที่ดีนะคะ ที่เหมาะสมในคริสตจักรนะคะ เราจะให้เกียรติผู้รับใช้พระเจ้าในการดูแลและสนับสนุนงานของท่านนะคะ เราจะไม่ตัดสินนินทาหรือกล่าวโทษกันและกันนะคะและเราจะ ดำเนินการรับใช้ทุกอย่าง อยู่บนพระวจนะคำของพระเจ้าที่จะเป็นมาตรฐานในชีวิตของเรา พระเจ้านะคะจะได้รับพระพรอย่างมากมาย และสุดท้ายนะคะ ขอเรียนเชิญอาจารย์เชิดชูเกียรตินะคะที่จะนำเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้านะคะในเช้าวันนี้ค่ะ
ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ มาตรฐาน เราทั้งหลายเนี่ย เชื่อในพระเจ้าพระเจ้าเราเนี่ยมาตรฐานสูงมาก ขึ้นอยู่กับเรานะพี่น้องนะว่าเราจะวางมาตรฐานไว้ ขนาดไหน มันจะเป็นไปตามความเชื่อขึ้นอยู่กับเรากำหนดมาตรฐาน นะครับสิ่งนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์เนี่ยให้มีศักยภาพอยู่แล้ว นะครับ สำหรับคำสอนในเช้าวันนี้ก็ดีมากนะครับก็พูดถึง ผู้ปกครอง นะครับที่สามารถสอนคนอื่นได้ ก็สมควรได้รับเกียรติ นะครับก็เหมือนกับเราพ่อแม่เนี่ยสามารถสอนลูกได้ นะครับสามารถให้คำแนะนำลูกได้ลูกก็ให้เกียรติเราลูกก็เคารพนับถือเรา เวลามีปัญหาใดๆเขาก็มาหาเรามาขอคำปรึกษากับเรา สมาชิกก็เหมือนลูกแกะ นะครับถ้าเขาศรัทธาเราเนี่ย ถ้าเรามีคำสอนที่สามารถให้คำแนะนำได้เขาก็มาหาเราไม่ไปหาใคร นะครับ แต่ถ้าเกิดทำผิด คนเราผิดพลาดได้ แต่ถ้าเกิดไม่กลับใจใหม่ต้องลงวินัย ต้องพักนะครับอันนี้เขาใช้กันทั่วไปในสากลอยู่แล้ว เพราะมีผลกระทบในทางลบต่อการงาน นะครับดังนั้นผู้นำคริสตจักรก็คือผู้ที่ดูแลคริสตจักร ผู้ที่สอน เลี้ยงดูฝ่ายวิญญาณจิต นะครับควรขอใช้คำนี้ว่าควร จะปราศจากตำหนิ ในคริสตจักรในครอบครัวในสังคม การที่เราจะปราศจากตำหนิได้เนี่ยต้องเข้มงวดกับตัวเอง ถ้าพี่น้องเข้มงวดกับตัวเองเนี่ย นะครับ ใน1โครินธ์บทที่9 27 เก้าเปาโลให้คำแนะนำว่าข้าพเจ้าทุบตีร่างกายให้แข็งจนอยู่มือ เกรงว่าข้าพเจ้าจะเป็นคนที่ใช้การไม่ได้ถ้าปล่อยตัวก็ไม่สามารถใช้การได้ นะครับในความหมายก็คือบังคับเนื้อหนังให้ตกเป็นทาสอาเมนไหม นะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญในการนำที่สมาชิกจะมีจิตใจ พร้อมติดตามเรา นะครับ ด้วยหัวใจของเขาจึงแท้จริง สาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สูงสุดขอบคุณพระนามของพระบิดาเจ้าอวยพรแก่ลูกหลานเรานิชนสาวที่เรียนผู้ที่รับใช้และผู้ที่ ประกอบอาชีพทุกสาขาอาชีพรับการอวยพรอย่างทวีคูณในฤทธิ์เดชมหันต์ขององค์ในปี25และจบที่ สุภาษิตบทที่5 21ในวันนี้กล่าวว่าเพราะ ว่าทางของเราเนี่ยอยู่ในสายพระเนตรของพระเจ้าพี่น้องจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่โบสถ์อยู่ที่โรงเรียนทุกที่ สายพระเนตรของพระเจ้าจับต้องพี่น้องอยู่ และพระองค์ทรงเฝ้าดูวิถีทางทั้งสิ้นของเราไม่สามารถปิดบังได้ในนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
อาเมน
อาเมนฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าพระองค์ทรงมองทุกวิถีของเรานะคะพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้าค่ะขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ